สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle วันนี้แพนจะมาทำคล้ายๆเป็นการดูโดยรวมนะคะ มันจะเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับเส้นทางของความรักที่เป็นจิตวิญญาณ พวกที่เป็นคู่ twin flame หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ที่จะมาเช็คดูว่าตอนนี้เนี่ยคู่ twin flame ของคุณนะนะคะหรือคู่รักทางด้านจิตวิญญาณของคุณตอนนี้คุณกับเขาอยู่ในขั้นตอนไหนกันแล้วนะคะ ลองดูนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยไม่เน้นราศีหรือเน้นธาตุนะคะ ถ้าคุณฟังแล้วเรื่องของคุณคิดว่ามันใกล้เคียงเรื่องของคุณหรือขั้นตอนเนี้ยอยู่ในช่วงขั้นตอนของคุณกับเขา ก็คงจะเป็นเรื่องของคุณแล้วนะคะ ลองมาเช็คดูนะคะ คุณอาจจะไปทราบมาจากไหนก็ได้ว่าคุณกับเขาเป็น twin flame นะ แล้วมาดูว่าอยู่ในช่วงไหนกันแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้เป็นเช่นใดนะคะ เอ่อ เท่าที่ดูจากตามหน้าไพ่นะคะ แพนมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกที่มันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันเต็มที่ มันเต็มกลืน มันไม่อยากจะไปต่อแล้วอ่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ย เพราะว่ามันไม่มีการได้พัฒนา หรืออะไรให้คุณได้รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะต้องเป็นยังไง วางแผนหรืออะไร ไม่ ไม่รู้อะไรเลยนะ ซึ่งตัวคุณน่ะคาดหวังกับคนคนนี้ คนที่มีความนิ่ง คนที่มีความเฉื่อย ความชา รอมานานในระยะหนึ่งแล้วนะ เท่าที่ดูอ่ะนานมากนะคะ ระดับก็คือหลายเดือนอ่ะนะ มันเป็นแบบนั้น ซึ่งตัวคุณอ่ะพร้อมที่จะ take action หรือคุณอ่ะได้ take action ไปเยอะแยะมากมายนะ แต่ตัวเขาได้แต่นิ่ง ยังไม่มีการตอบรับหรืออะไรทำให้คุณได้รู้เลยว่าณตอนนี้คุณอยู่ณจุดไหน เท่าที่รู้ตัวคุณอยากที่จะมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างมาก แล้วก็อาจจะ take action ไปในระดับที่ว่าเยอะแล้ว คล้ายๆสื่อไปให้เขารู้ว่า เออ ฉันก็ถ้าเธอ say yes ฉันก็พร้อมที่จะมั่นคงกับเธอ คบกับเธอในระยะยาวเป็น long term อยากที่จะพัฒนาไปกับเธอ ค่อยๆคบกันก็ได้ แล้วแต่เธอเลย ถ้าเธอ say yes ฉันก็โอเคไม่มีปัญหา เพราะว่าตัวคุณรอรอความสัมพันธ์เนี้ย รอความชัดเจนเนี้ยมานานพอสมควรแล้ว แต่ยังไม่มีอะไรให้คุณได้เห็น แม้กระทั่งสถานะก็ยังไม่ได้เลยนะ มันเป็นแบบนั้น และสิ่งที่แพนได้รู้สึกอีกก็คือว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้โอเคยอมรับว่าถึงแม้มันจะเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ก็คือมันอาจจะเพิ่งจะผ่านขั้นตอนการที่ว่าเริ่มมีใจให้กันอะแค่ในระยะเริ่มต้นก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นแค่คนคุยคนอยู่ในชีวิตคนที่มามาหายหายคนที่เคยคบกันแล้วแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนแล้วก็แยกกันไปไปทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ กลับมาเจอกันใหม่พอกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งนี้มีความรู้สึกดีๆรู้สึกเกินคำว่าเพื่อนรู้สึกเกินคำว่าคนที่ชอบกันหรือกัลยาณมิตร ก็เลยมันเป็นการข้ามเฟสในจากตรงนั้นมาถึงณจุดนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นแค่ในระดับแรกๆและเขาคนนั้นน่ะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะเขาไม่เคยขาดในเรื่องคนเข้าหาแล้วก็มีตัวเลือกมากซะด้วย ในความที่ว่าเก้าถ้วยนั้นคือคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง มีฐานะมีความมั่นคงแล้วก็ เกี่ยวกับความรู้การศึกษาหน้าที่การงานนี่ก็คืออยู่ในระดับที่ระดับเฮดเฮดเลยนะแล้วคือเขามีความนิ่งความสุขุมนั่นแหละคือเป็นเสน่ห์ของเขาอย่างหนึ่งที่ทำให้คนอ่ะเข้าหาเขา ด้วยเช่นกัน อ่า ในความที่ว่าเขาหน้าตาดีขนาดนี้หนังหน้าดีขนาดนี้เนี่ยนะเขาก็มีตัวเลือกเข้ามาเยอะมีให้เลือกมีทั้งคนที่เข้ามาในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานลูกค้าคนติดต่อ หรืออะไรใดๆที่ไปตรงไหนก็มีแต่คนชอบเขาเพราะเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีพูดเก่งหน้าตาดียิ้มแย้มแจ่มใสนั่นน่ะเป็นสิ่งที่ดีในการดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตของเขา เขาก็เลยมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้เลือกสรรแต่ในนั้นน่ะมันก็มีทั้งของจริงแล้วก็ของปลอมซึ่งเขาก็คงจะเลือกได้และเขาก็คงจะรู้อยู่ว่ามันคืออะไรเขาก็คงจะเลือกในสิ่งที่มันถูกใจหรือว่าสิ่งที่ดีที่สุดเพราะคนคนนี้เนี่ยเขาชอบความเติมเต็มความเป็น abundance การเติมเต็มที่อุดมสมบูรณ์ และคุณกับเขาการที่ได้คุยกันเนี่ยก็คือ ใช้สื่อโซเชียลซะเยอะแล้วก็อยู่ห่างไกลกันไงนะมีการได้เจอกันบ้างในบางครั้งบางคราวไม่ได้เจอกันตลอดนะคะ ปีหนึ่งอาจจะแค่ครั้งถึงสองครั้งเท่าที่จำเป็นในการที่เขามาทำภาระหน้าที่หรืออะไรก็ได้นะหรือมีการได้นัดพบเจอกันคุณกับเขาเนี่ยเหมือนก็มีความผูกพันกันในลักษณะที่เป็นครอบครัวก็ได้ เหมือนกับเวลาเจอกันเนี่ยครั้งแรกอาจจะตะลึงงงงวยว่าคืออะไรทำไมมันรู้สึกผูกพัน เหมือนกับมีความสนิทสนมกันมาในระดับหนึ่งแล้ว และช่วงนี้เนี่ยเท่าที่รู้น่ะคุณกับเขาอยู่ในช่วงที่ว่า เงียบหายเสมือนตายจากก็คือไม่ได้รับข่าวข่าวมีการนิ่งเงียบในความสัมพันธ์ หรือเป็นช่วง separation นั่นเองนะคะขั้นตอนนี้ ก็คือเขาก็ไปทำภาระหน้าที่ของเขาคุณก็อยู่ของคุณ แต่เหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมัน เหมือนกับเป็นห้องว่างในการแชทน่ะมันเงียบซะเหลือเกินสงัด ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย จนมีความรู้สึกว่ามันน่าจะจบไปแล้วแหละความสัมพันธ์เนี้ยแต่จริงๆแล้ว คนคนนั้นน่ะเขามีการแอบส่องมองคุณ เขามีการแอบดูคุณ แล้วก็มีความที่รู้สึก หึงคุณหรือหวงคุณ แต่เขาไม่ทำให้คุณได้รับรู้เขาอาจจะมองในคุณในสื่อโซเชียล ไปดูคนในไลน์หรือในเฟซหรืออะไรก็ได้ แต่ไม่เคยกดไลค์หรือไม่เคยแสดงตัวตนอะไรใด ๆ เลย แล้วก็ตัวเองก็ไม่เคยโพสต์เรื่องของตัวเองด้วย ชอบที่จะอ่านชอบที่จะรู้เรื่องของคนอื่น และเวลาเข้ามาดูอาจจะไม่ใช้ Account ของเขาเอง อาจจะใช้ Account อวตารหรือ Account หลุมเข้ามาส่องดูความเคลื่อนไหวของคุณ สองเหรียญนั่นหมายถึงว่า เขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณเขายังไม่ได้ขาดหายไปไหน มันเป็นการ วนเวียนในลักษณะเป็นวงกลม เหมือนจะออกไป แต่ไม่จริงๆแล้วไม่ได้ออก คุณกับเขาสามารถสื่อกันได้ทางด้านจิตวิญญาณ เขารับรู้ความรู้สึกของคุณ คุณก็อาจจะรับรู้ความรู้สึกของเขาในระดับหนึ่งก็ได้ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่รู้ช่วง separation เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณก็ต้องการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณ แล้วก็ ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของคุณ เขาก็เช่นกัน การเป็น twin flame มันมีอะไรที่คล้ายๆกันนะ และเขาก็ไปทำหน้าที่ของเขาเช่นเดียวกันกับคุณนะแบบนี้ แล้วเข้าใจว่าการ separation ครั้งนี้เนี่ยพอเสร็จภาระหน้าที่ของแต่ละคนแล้วเนี่ย มันจะต้องมีการวนเวียนกลับเข้ามาอีกนะคะก็คือตัวเขาอาจจะวนเวียนกลับมาอีกในความนิ่งเงียบของเขาที่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เขานิ่งเงียบเขาไม่สื่อสารไม่อะไรกับคุณเลย มีแต่คุณได้ take action แต่นั่นเปล่าเลยตะเกียงเนี้ยมีการที่ว่าเฝ้ามองคุณ โดยตลอดไม่ว่าคุณจะทำอะไร เขาจะรับรู้รับรู้ได้ด้วยตัวของเขาเอง เขาเป็นคนที่อาจจะ มีความจริงจังในการทำงาน มีความมุ่งมั่นในการทำงานมากๆ เขาจะไม่สามารถแยกแยะอารมณ์ได้ว่าเวลางานจะมาคิดเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องทำทีละอย่างให้เสร็จ ให้เสร็จลุล่วงไปแล้วก็ค่อยมาคิดอีกอย่างหนึ่ง มันมีการรอคอยซึ่งกันและกันอ่ะ คุณก็รอคอยเขา เขาก็รอคอยคุณ เมื่อถึงเวลาที่มันจะได้มาเจอกัน ซึ่งสิ่งนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นบททดสอบของจักรวาลหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เพื่อทดสอบให้คุณทั้งสองคนว่า คุณทั้งสองคนน่ะเป็น twin flame หรือเป็นรักแท้กันหรือเปล่า ถ้าใช่จะต้องผ่านบททดสอบนี้ ถ้าผ่านไปได้คุณสองคนเหมาะสมที่จะเดินต่อในเส้นทาง twin flame ก็คือคู่รักแท้นะคะ แต่เข้าใจว่าช่วงนี้สิ่งที่คุณตังหงิดใจน่ะมันก็คือเรื่องรักสามเศร้าใช่ไหม สิ่งที่คุณรู้สึกแบบนั้น หรือคุณไประแคะระคายอะไรอย่างหนึ่งว่าเขาน่าจะมีใครนอกจากคุณอีก อันนั้นคิดว่าน่าจะใช่ น่าจะเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเขา อาจจะเป็นคนเดิมของเขาก่อนที่จะมาพบเจอคุณ หรือเป็น karma relationship มันเป็นอะไรที่เขาจะต้องเผชิญ เผชิญก่อนที่จะมาเจอคู่แท้คู่จริง คู่ twin flame ของเขา นั่นก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะ แล้วเขาก็จะต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ประสบความสำเร็จให้ได้ก่อน ก่อนที่จะมาพบมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง การที่จะกลับมา reunion กัน หรือการที่จะมามอบความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาผ่าน เรื่องที่เขาจะต้องไปสะสาง เรื่องที่เป็นกรรมเก่าของเขา หรืออะไรที่เขาเป็นภารกิจเดิมที่เขาจะต้องทำให้เสร็จสิ้น ก่อนที่เขาก่อนที่เขาจะมาเจอ twin flame คู่แท้ของเขา ตอนนี้คุณมีความกังวลใจและคุณคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะไม่พยายามแล้ว คุณพยายามมาเยอะแล้ว แล้วคุณก็เหนื่อยมากๆด้วย คุณจะพักเบรก แต่ว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนถ่ายพลังงานบางสิ่งบางอย่าง การรอคอยบางสิ่งบางอย่าง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ขอให้คุณทำไม มีความอดทนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าคุณคิดว่าเขาคือ twin flame ของคุณ คุณจะต้องอดทน อดทนถึงที่สุดเท่าที่คุณจะอดทนได้ ถ้าคุณอดทนไม่ได้ นั่นคือคุณก็อาจจะไม่ได้เจอรักแท้ หรือเขาก็อาจจะไม่ใช่ twin flame ตัวจริงของคุณ หรือคุณก็อาจจะไม่ใช่ twin flame ตัวจริงของเขา ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีอีโก้เยอะ เขาไม่เคยที่จะเปิดเผยความรู้สึกอะไรใดๆให้คุณได้ทราบ หรือแม้กระทั่งไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง คอยปิดบังความรู้สึกตัวเองต่อต้าน และบางครั้งก็ไมเกมอีกต่างหาก คนคนนี้เขามีด้านจิตวิญญาณบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ว่าจะต้องมาเผชิญ แล้วก็จะต้องฟันฝ่าให้ได้ ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่แท้กันนะคะ twin flame น่ะของคุณกับเขาช่วงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นบททดสอบที่ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร มันมีทั้งการที่นอนไม่หลับคิดกังวลใจ การที่ว่าจะต้องเดินไปพร้อมความทุกข์ การเดินจากการแยกกัน การอยู่แบบระแวง ชีวิตมันไม่มีความสุข เหมือนกับที่เคยผ่านมา แต่ ในความชัดเจนครั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่ได้ผ่านช่วงที่มัน separation หรือช่วงที่จะต้อง ทำภารกิจอะไรบางอย่างก่อนที่จะมาเจอกันนะ เพื่อทดสอบเนี่ยทดสอบความอดทนของคุณทั้งเขาแล้วการกลับมา นั่นแน่นอนที่สุด สิ่งที่จะได้รับก็คือความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้จักรวาลเขาได้เล็งเห็นว่า คุณมีความชัดเจน คุณพร้อมที่จะรอเขา และคุณจะต้องเลือกในเส้นทางที่ถูกต้อง ในระหว่างที่เขายังมีภารกิจหรือยังมีพันธะอื่นอยู่ คุณจะต้องรอให้เขาตัดจบให้เสร็จสิ้นซะก่อน นั่นคือคุณจะต้อง ผ่านความผิดหวังก่อน ความเสียใจก่อน เขาก็เช่นกัน ในภาวะที่ว่าเขายังจะต้อง ผ่านในเรื่องที่เขายังจะต้องก้ำกลืนฝืนทน แล้วก็เคลียร์ภารกิจของเขาให้เสร็จสิ้น คุณจะต้องรอ รอแบบรักตัวเองให้มากๆ เพื่อ รอคนที่เป็นคู่ของคุณ คู่แท้ของคุณจะกลับมา หกเหรียญ ก็คือคนเก่าๆในอดีตของคุณ เขาจะกลับมา ในวันที่เขาเคลียร์ตัวเองได้เรียบร้อยแล้ว เขาจะมาขอโอกาสกับคุณ แล้วคุณก็นั่งรอเขาแบบมีคุณค่าแบบนี้นะ อ่า เส้นทางนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณหวังและปรารถนา เขาอาจจะเป็น twin flame คนที่มีอายุแตกต่างจากคุณ เขาอาจจะอายุเด็กกว่าคุณก็ได้ มีความแตกต่างกัน แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันจะมีการที่ว่าจะต้องผ่านเรื่องหนักๆ ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องด้านความรู้สึกหนักๆ แล้วมันจะมีการเวียนกลับมา Wheel of Fortune มาบอกแบบนั้น การกลับมาของคุณและเขาที่มีความชัดเจนและความเริ่มต้นกัน ในแบบฉบับของ twin flame ที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาเติมเต็มเป็นสิบถ้วยเป็นคู่ครองอยู่กันไปตลอดมีลูกมีหลานอย่างนี้ นี่คือเส้นทางของ twin flame นะคะ ช่วงนี้ก็คือไพ่เขาจะมาบอกว่า ถ้าทำอะไรยังไม่ได้มากนะตอนนี้ ก็คงจะต้องรอแล้วก็ดูตัวเองทำตัวเองให้มีความอุดมสมบูรณ์ความพร้อมทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี รอแบบใช้ความคิดอย่ารอแบบใช้อารมณ์นะคะ แล้วคู่ twin flame ของคุณเนี่ยในความนิ่งเฉยของเขา เขามีการคิดแล้วก็ตระหนักรู้ เดี๋ยวเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขาก็ต้องการขอโอกาสจากคุณเช่นกัน และเขาก็คิดว่าคุณน่าจะให้โอกาสเขา เพราะคุณกับเขามันเป็นคู่กัน มันเป็นคู่รักที่จะต้องได้มาเจอกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาใช้ไพ่นางฟ้าดูนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นเช่นใด Forgiving and learning มันจะต้องผ่านการเรียนรู้และการให้อภัยซึ่งกันและกันระหว่างคุณกับเขา Stay optimistic about your love life คุณกับเขามีการร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งกันและกัน True Love เห็นไหมเส้นทางของรักแท้ twin flame คือ True Love คุณและเขาจะต้องมีความอดทนกันนะคะ เออมันจะต้องผ่านเส้นทางนี้ให้ได้ เส้นทาง twin flame ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าใช่จะเป็นรักแท้ ก็คือ เป็นไงเสียทรงมาจะจบอยู่แล้ว คุณกับเขาเป็นคนเก่าๆในอดีต ไม่ว่าในอดีตชาติหรือในอดีตไหน จะได้กลับมา reunion จะได้กลับมาพบมาเจอกันนะคะ ให้คุณตั้งคำถามในใจเอาไว้หนึ่งข้อ ไม่ว่าคุณจะถามอะไร คำตอบนี้จะเป็นคำตอบของคุณ Reconsider อ่า นะคะ Reconsider วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย